เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตคือเราต้องเป็นคนรักษาคำพูด จะต้องเป็นวันไหนวันนั้นคำไหนคำนั้นนะครับ การรักษาผลประโยชน์ให้กับบริษัท มันต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน ผมชันทวิทย์โอฬารรัตนชัยนะครับ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานการเงินและบริหารทั่วไปครับ สำหรับหลักในการทำงานที่ทำให้ประสบความสำเร็จสำหรับผมก็คือ accountability and integrity นะครับ ก็คือความซื่อสัตย์ในการทำงาน แล้วก็การรักษาผลประโยชน์ของบริษัทนะครับหนึ่งคือเราต้องเป็นคนรักษาคำพูด จะต้องเป็นวันไหนวันนั้นคำไหนคำนั้นนะครับ งานก็จะราบรื่นนะครับ ในส่วนของการรักษาผลประโยชน์ให้กับบริษัท มันต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่น การปิดน้ำปิดไฟ ถ้าทุกคนเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเหล่านี้ได้นะครับ มันก็จะเริ่มต้นไปหาสิ่งใหญ่ๆต่อไปได้ ถ้าอย่างในส่วนที่ผมเกี่ยวข้องเองก็คือจะเป็น part ของงานจัดซื้อที่ได้ดูแลเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะคุยหรือเจรจาต่อรองเนี่ยให้เสมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของงานนั้นๆ สิ่งนั้นๆเอง เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดเกิดกับบริษัท สุดท้ายผลลัพธ์ที่ทุกคนทำออกมาได้ดี มันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นผลประกอบการของบริษัท แล้วก็เป็น โบนัสของพวกเราทุกคน ทำจนอย่างเป็นสม่ำเสมอ มันก็จะเรียกว่าเป็นวินัย การที่เราจะไปทำเรื่องใหญ่ๆ มันก็ไม่ได้ยากแหละ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจนเป็นความเคยชินของเรานะครับ เมื่อเราทำได้มันก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวเอง และเป็นประโยชน์ต่อทั้งองค์กรด้วยครับ ในมุมของธุรกิจอสังหาเองเนี่ย เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตก็คือการที่เราได้ไปเจรจากับคู่ค้าเรา เราก็จะมีการแบบให้คำมั่นสัญญาแหละว่าแบบ credit term เรา 30 วัน 45 วัน เราจะจ่ายให้เขา สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรา commit กับเขามาโดยตลอด เนื่องด้วยว่าเราสามารถบริหารจัดการในส่วนของฐานะการเงินของบริษัทได้ดี ปัญหาเรื่องการจ่ายเงินกับซัพพลายเออร์เราไม่ได้มี พอวันหนึ่งมีโควิดเนาะ เราก็ได้มีการแบบ ทบทวนแล้วก็เรียกกลุ่มซัพพลายเออร์เข้ามาคุย เพื่อบอกว่าเนี่ยในช่วงนี้เรา plan ที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ละรายแต่ละรายก็บอกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่เราจะขยายเครดิต ทั้งที่ช่วงนั้นนะเป็นช่วงโควิด การที่ขยายเครดิตเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับบริษัทในแง่ของการบริหารจัดการเงิน ทำให้เราชะลอดอกเบี้ยที่เราจะต้องเสียให้กับธนาคารเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับบริษัทมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในแง่ของการที่เรา ซื่อสัตย์สุจริตต่อคู่ค้าเรา คู่ค้าเราก็จะให้ในส่วนของเครดิตกลับคืนมา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาที่คำว่าหัวใจเถ้าแก่แหละ คือถ้าเรา back กลับมาว่าในมุมของพนักงานเราจะทำอะไรให้เสมือนกับการที่เราเป็นเถ้าแก่ในการที่จะ run business ได้ เราต้อง drive องค์กร พัฒนาองค์กร แล้วก็พัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตของบริษัทนะครับ ทำให้การทำงานของเราเนี่ยเราทำงานค่อนข้างละเอียด แล้วก็ความละเอียดเหล่านั้นเนี่ยจริงๆเป็น key of success ของบริษัท ที่เราจะสามารถแข่งขันจนกระทั่งไปเป็นแบบ top 5 ก็เป็นได้นะครับ